ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกนะพี่น้อง ครับ หวยลาวออกเนาะพี่น้องเนาะห้าหกสี่ ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้กะรุดทั้งสองตัวได้พี่น้องเด้อบ่มาจากตัวเลย นะครับ เด่นแปดรองหกก็สัตว์พี่น้องบ่มาเลย งวดนี้รุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์ สี่พี่น้อง หนึ่ง เก้า แต้มแปดหลายๆบ่มาเลยพี่น้องเอ้ยรองหกกับบ่มา ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ มาแต้มหน่อยเบิดคู่โตเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง นะครับอันนี้ก็ห้าหกสี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ล่างสี่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนชัยวานก่อนนะพี่น้อง ใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดกับบ่มาจักตัวเลยพี่น้องเอ้ยงวดนี้หลุด ครับชุดวิ่นหกเจ็ดแปดสองสามสี่ มาแต่สี่ตัวเดียวพี่น้อง ครับจับกูกะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเพราะว่ากันมีเข่ามีหลุดนะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดห้ากับสี่เน้นที่ห้า พี่น้องเอ้ยมาหลักแสน หาบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาสี่ ครับ แต่ว่าเข้าได้พี่น้องสี่ศูนย์เข้าตรงๆเนอะเข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่ศรีสะเกษแต่ว่าปู่บ่ได้เน้นให้เนาะพี่น้อง ครับส่วนห้าหกหกห้าห้าหกนี่พี่น้อง ครับพี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเนาะครับเนาะเพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่นเป็นเลขล่าง ก็ห้าหกเข้าตรงๆนะครับ ส่วนสี่ศูนย์ก็เข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะ ปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์บนล่างวิ่งรูดหกกับแปดบ่มาจักตัวพี่น้อง ชุดวินก็มีตั้งแต่หนึ่งตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับศูนย์ หลักหน่วยเพิ่นว่าหลักหน่วยบนล่าง ครับก็มาหลักหน่วยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดไป หกหนึ่งแปดหนึ่งออกเก้าหนึ่ง นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง มาทั้งสองตัวพี่น้อง ศูนย์กับมาหนึ่งกับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเก้า หนึ่งพี่น้อง ศูนย์ โอ้แตกสามตัวพี่ตัวพี่น้อง จับใส่กัน <laughs> ครับเน้นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์พี่น้องกันเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เข้าตัวกันนะพี่น้องเด้อแปะเก้าหนึ่งตรงๆนะพี่น้องนี่ เซียนคนริมทางนะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูดสองกับแปดบ่มาจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย สองกับบ่มาแปดกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่มีศูนย์ห้าสี่สองใกล้เคียง เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันมีเขามีหลุดนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งโอ้พ่อเซียนเพ่งเข่ากันได้พี่น้อง งวดก่อนกับเข่างวดนี้กับเข่าอีกตรงๆเลยพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะแปดบ่มา มาเก้าพี่น้อง เก้าหนึ่ง ครับเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเลขสี่หาง บ่หลายนะครับเนาะ ครับเก้าหนึ่งเข้าตรงๆงวดก่อนก็เข้าตรงๆคือกันเก้าสี่ของพ่อเซียนเพ่งพี่น้อง เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ่งนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนบนล่างวิ่งลูดแปดกับหนึ่ง แปดบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาหนึ่ง ครับชุดวิ่งก็มีศูนย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มีสี่ หนึ่งห้าหนึ่งแปด จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะออกเก้าหนึ่ง ครับ แต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูดแปดกับเจ็ดบ่มาจักตัวพี่น้องแปดกับบ่มาเจ็ดกับบ่มา จับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะได้แค่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ออกเก้าหนึ่ง นะครับเพีย <laughs> หนึ่งเก้าแปด เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อโอ้เซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้องโอ้ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง เบิ่งซอยพ่อแต้มโนบานนี่ บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้องเอ้ยแปดบ่มา มาเก้า แต่ว่าจับคู่มีสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าได้พี่น้องจับคู่บ่เขาแต่ว่าสามศูนย์สี่ศูนย์ เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อสี่ศูนย์นี่ เข้าล่างนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปโชคไปมานพ่อแต้มกันดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง โอ้ปู่โคราชพี่น้องเอ้ยหกกับแปดบ่มาจักตัวเลยพี่น้อง แต่ว่าจับคู่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งพี่น้องออกเก้าหนึ่ง ครับเพราะว่าเลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่โคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสามพี่น้อง มาศูนย์นะพี่น้องเนาะ สามโบมาแต่ว่าจับคู่รถพี่น้อง ศูนย์เจ็ดศูนย์สามเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งออกเก้าหนึ่ง เอาจับคู่รถนะพี่น้องเนาะเขาตะเล็กวิ่ง ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์ด้วยครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูบ้านแพงพี่น้องโอ้ปูบ้านแพงบนล่างวิ่งรูดงวดนี้หลุดนะพี่น้องเนาะแปดตัวเดียว ครับบ่มาได้พี่น้องเอ้ยแปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้า เอาหลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่ากันมีเขามีหลุดเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆ ปู่บ้านแพงนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมโอ้ยมานำกันนี่แหละพี่น้องเรียกพ่อช่างคม นะครับ พอเลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้องเนาะห้ากับหก เน้นที่หกบ่มาจากตัวพี่น้อง ขับเก้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง มานำกันเก้าหนึ่งนะครับ พอสังคมมานำกันอีกแล้วพี่น้องเรียก ครับจับคู่กับลุดไปเนาะพี่น้องเนาะห้าหนึ่งหกหนึ่งออกเก้าหนึ่ง พอเรียกกันมานำกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง โอ้เซียนหนองคายกับลุดเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ดบ่มาจากโตพี่น้อง ครับมาแต่ศูนย์ กับหนึ่งหลักสิบหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ได้แค่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ออกสี่ศูนย์ ครับเอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้องแปดบ่มา มาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เก้าหนึ่งเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อของพ่อแต้ม นะครับ แต่พ่อแต้มไปเน้นที่แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามนะพี่น้องเนาะ เก้าหนึ่งเข้าตรงๆนะครับ เอาไผ่โศกไผ่มันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำนะพี่น้องเนาะ แตกสามตัวที่พี่น้องชุดวินนี่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อยู่ในชุดวินนะพี่น้อง <laughs> เอาไผ่โศกไผ่มันพ่อแต้มดีใจน้ำนะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็พ่อแต้มขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่โชคที่มาน ครับมื้ออื่นพบพ้อกับพ่อแต้มอีกกับหวยลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม